สวัสดีครับ วันนี้ผมนำธุรกิจทางด้านบริการนะครับ เรียกว่าบริการครบถ้วนทุกอย่างนะครับ แล้วก็ใกล้บ้านใช้กลยุทธ์ที่เข้าถึงลูกค้าโดยตรง ผมกำลังพูดถึงธุรกิจอย่างหนึ่งที่เราเคยชมมาบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้ได้รับเชิญมาในฐานะที่เป็นผู้หนึ่งที่เป็นอยู่ใน 12 แคนดิเดตที่ขึ้นรับรางวัลแฟรนไชส์อวอร์ดประจำปี 2552 ที่จัดโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งปรากฏว่าเขาได้รับรางวัลและรางวัลนั้นน่าสนใจครับ ก็คือทางด้าน Customer and Market Focus คือเป็นรางวัลที่เน้นการพัฒนาธุรกิจตามแนวทางของความต้องการลูกค้าและตลาดที่ต้องการนะครับ ที่ตลาดต้องการอะไรเขาจะพัฒนามุ่งไปสู่ตรงนั้น เป็นรางวัลชนิดหนึ่งที่เน้นในเรื่องของการให้บริการ และเหมาะสมมากครับสำหรับธุรกิจวินเซนต์วันนี้เราพบกับเถ้าแก่ตัวจริงอีกท่านนะครับ ที่พัฒนาตั้งแต่ตัวธุรกิจยังเล็กๆอยู่เลย และก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนกับปัจจุบันอย่างทุกวันนี้ที่เราได้เห็น คนที่มาพูดให้เราฟังวันนี้นะครับ ก็คือคุณจิรพัฒน์สำเภาจันทร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก็ต้องขอบพระคุณคุณจิรพัฒน์นะครับที่เรามานั่งคุยกันวันนี้
ครับผม ครับ
แต่วันนี้เราจะคุยกันกว้างๆ
ครับ
อาจจะไปถึงในธุรกิจวินเซนต์แล้วก็ภาพรวมๆเผื่อเถ้าแก่ทุกท่านที่กำลังพัฒนาธุรกิจจะได้มองเป็นหนทางว่าการพัฒนาเนี่ยเราจะทำยังไง
ครับ
ถามว่าธุรกิจ ที่เป็นด้าน service เนี่ย
ครับ
ความยากมันอยู่ที่มันไม่มีตัวตน
มันไม่มีของด้วยนะครับ
มันไม่มีของเลย
มันเลยทำให้มันต้องขายทุกครั้งที่ลูกค้ามาซื้อ
ขายทุกครั้งที่ลูกค้ามาซื้อ
แต่ว่ามันก็เก็บอะไรไว้ไม่ได้ถ้าลูกค้าไม่มาก็ไม่รู้จะขายอะไร
<laughs>
อันนี้ก็เป็นความยากอย่างหนึ่งของธุรกิจกลุ่มนี้นะครับ แต่มันก็กลายเป็นโอกาสเหมือนกันเพราะว่าการที่ไม่มีสต็อกหรือไม่มีของทำให้เราไม่มีต้นทุนในการจัดเก็บไม่มีต้นทุนในการที่จะต้องเอาหนี้อะไรต่างๆมาเก็บเอาไว้ในบริษัทซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงขององค์กรนะครับดังนั้นในธุรกิจบริการเนี่ยอาจจะมีข้อดีในเรื่องของอยากได้เมื่อไหร่ค่อยผลิตตอนนั้น
อืม อืม
นะครับไม่ต้องมาเก็บไม่ต้องมีต้นทุนเรื่องของเงินหมุนเวียนเกี่ยวกับเรื่องสต็อกสินค้าเลยครับ
ไปเน้นในเรื่องของกระบวนการวิธีการที่จะให้บริการลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าไม่มาก็เหงาเลยนะ
ใช่ครับ ก็ว้าเหวเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการหาทางที่ทำให้เกิดการผลิตได้บ่อยๆเหมือนกัน
ต้อง ที่ต้องสร้างให้ลูกค้า ตอนนี้มีประมาณกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้เรามี 225 ครับทั้งหมดนะครับในทุกกลุ่มเลยนะฮะทั้งกลุ่มทั้งแฟรนไชส์แล้วก็ไม่ใช่แฟรนไชส์ของเราทั้งหมดครับ
225 สาขา ในทุกกลุ่ม ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ทีเดียว
ครับ
การมองภาพในเรื่องของ การบริหารด้าน service เนี่ย เราดู ในภาพโดยทั่วๆไปของธุรกิจแฟรนไชส์นี่มีไม่เยอะมากนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าโอเคธุรกิจเช่ารถ
ครับ
ที่เป็นแฟรนไชส์
ครับ
ก็จะเป็นธุรกิจด้านบริการเหมือนกันแต่ก็ยังมีเรื่องรถเป็นคันๆเนาะ
ใช่ครับ เป็นหลักก็ต้นทุนก็ซื้อรถมาเก็บไว้
ซื้อรถมาเก็บไว้ก็สต็อกแล้วคอเราคนมาเช่าถ้าเราพูดถึงในธุรกิจอื่นอย่างโรงแรมที่เป็นแฟรนไชส์
ใช่ครับ อ่า
นะครับโรงแรมเป็นแฟรนไชส์อันนั้นก็ลงทุนเยอะเหมือนกัน
ก็ต้องมีสต็อกเป็นห้องมาเก็บไว้เหมือนกัน
สต็อกเป็นห้องทีนี้ถ้าเกิดพูดถึง
ใช่ครับ
laundry
ครับ
ซักรีด
ครับ
อันนั้นก็
นั้นเริ่มน้อยละสต็อกเริ่มหายละเริ่มมีแต่ผงซักฟอกแล้ว
<laughs> ผมซักฟอกเป็นสต็อก
<laughs> ครับ
ไม่นับเครื่องปั่นเครื่องอะไรนะแต่บางทีเราก็อาจจะไปเปิด
ซื้อลงทุนครั้งเดียว
outlet ตามห้างต่างๆซึ่งไม่ต้องยกอะไรไปเลย
ใช่ครับ
รอรับเสื้อผ้าของลูกค้าแล้วก็กลับมา
ที่โรงงาน
นี่เป็น ธุรกิจอย่างบริการอย่างถ้าเป็นพวกเชิงของโรงเรียนติวเตอร์
ครับ
ก็ถือว่าเป็น service เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เป็นโรงเรียนสอนภาษาอะไรต่างๆแต่ก็ยังบอกได้ชัดนะว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไรแต่วินเซนต์นี่
ครับ อ่า
บริการอะไร
นั่นน่ะสิครับ <laughs> กว่าจะ educate
<laughs>
หรือสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจได้ว่าวินเซนต์เป็นอะไรเนี่ยเราใช้เวลานานนะครับ
อ่าอ่าอ่า เออ
แล้วก็ขาดทุนกับเรื่องนี้ไปนานเลยในการอธิบาย
เออ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจอย่างวินเซนต์มันเริ่มจากธุรกิจภาคขนส่งกลุ่มงานพวกขนส่งพวกไปรษณีย์
อ๋อ
นะครับคือสมัยแรกเนี่ยเราไปเห็นในลักษณะของการเห็นโอกาสจากการที่ธุรกิจมันแยกกันอยู่
อ๋อ เอ้าทำไมไม่พัฒนาระบบวินเซนต์ให้เป็นขนส่งไปเลยล่ะ
อืม
เหมือนกับธุรกิจที่ผมเห็นนะเวลาเขาจะต้องเอาของมาส่งต่างจังหวัดก็จะไปแถววงเวียน22หรืออะไรต่างๆนะเป็นระบบขนส่งอย่างนั้น
ครับ อ่า ใช่ครับ นั่นเป็นเพราะว่าเดิมทีเนี่ยธุรกิจแบบนี้เขาทำอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ทีนี้ผมไปเห็นโอกาสอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะสาขาเราไปตั้งอยู่ในทำขนส่งอย่างเดียวเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้มีมาตลอดทั้งวันตลอดเวลาเราก็เลยเปลี่ยนว่าเอ๊ะแทนที่เราจะทำขนส่งอย่างที่เราอยากจะทำหรือไปรษณีย์อย่างที่เราอยากทำเราไปเปลี่ยนทำอย่างที่ลูกค้าอยากมาใช้ดีกว่าไหมนะครับเราก็ไปเช็คแล้วก็ทำ
อืม เปลี่ยน เป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากมาใช้
อยากมาใช้
อันนี้คือจับความต้องการของคนเป็นหลักแล้วค่อยมาดีไซน์ธุรกิจ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่านะ
ไม่ง่ายนะ
ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะจุดเริ่มต้นไอเดียนี้เราไปเห็นอย่างนี้ฮะอาจารย์เราไปเห็นว่าธุรกิจบางอย่างที่เขาแยกกันอยู่เนี่ย
อืม
นะครับเขาอยู่คนละห้องอาคารพาณิชย์เลยนะมีธุรกิจไปรษณีย์เอกชนนะครับจุดรับชำระไปอยู่กับมินิมาร์ทศูนย์ประกันภัยอยู่ห้องเดียวศูนย์ถ่ายเอกสารอยู่ห้องหนึ่งศูนย์ถ่ายรูปด่วนนะครับเขาแยกกันอยู่อ่ะ เราก็นั่งดูใช้คนก็เยอะเนาะใช้พื้นที่ก็เยอะค่าเช่าก็ห้องหนึ่ง2-3
อ๋อ
หมื่นคนก็ห้องละ2-3คน4คนเอ๊ะถ้าเราตบไอ้ทุกห้องพวกนี้มารวมอยู่ในห้องเดียว
อืม อืมอืมอืม เอางานบริการทั้งหมดมาอยู่ที่เดียวกัน
แล้วทุกคนนะต้องใช้ร้านพวกนี้อยู่แล้วล่ะแต่ที่จะใช้พื้นที่เยอะใช้คนเยอะมารวมอยู่ในห้องเดียว
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันน่าจะบริหารได้ดีกว่านะครับแล้วเราก็เอามารวมกัน
ตอนเวลาคิดนี่สำคัญเถ้าแก่หลายคนก็กำลังดูอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเวลาเราออกแบบธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราเรียกว่า business concept หรือว่าแนวคิดของการสร้างธุรกิจขึ้นมามันไม่ง่ายนะในระหว่างที่กำลังคิดกำลังปรับอยู่เห็นช่องทางโอกาสก่อน
ใช่ฮะเห็นก่อน
ต้องเห็นช่องทางก่อน
เห็นก่อน
เสร็จแล้วก็มาออกแบบ
ใช่ครับ
มาออกแบบว่าร้านของเราต้องเป็นยังไง
อืม
นี่คือกระบวนการง่าย
ซึ่งใช้เวลาเยอะแล้วก็ลองผิดลองถูกแหลกลานเหมือนกันนะฮะไอกระบวนการช่วงที่ว่าเนี่ยเพราะช่วงนั้นไม่มีใครทำแบบนี้เลย
ๆอ๋อแต่ลองผิดลองถูก งั้นการลองผิดลองถูกทำยังไง
เราก็ไปเห็นไอเดียก่อนพอเห็นไอเดียแล้วคิดว่ามันเป็นไปได้มีคนซื้อเราแน่นอนนะเพราะโจทย์เราคือลดต้นทุนแล้วก็ตอบสนองลูกค้าแล้วก็ทำธุรกิจหลายๆอย่างรวมในที่เดียวภายใต้โจทย์ของมันคือไม่มีสต็อกเราก็เลยไปทดลองทำร้านอยู่ที่หมู่บ้านนักกีฬาตอนแรกนี่ไม่ได้คิดเรื่องแฟรนไชส์นะอาจารย์นะ
อืม อืม ครับ ทดลองทำ ทดลองทำก่อนอันนี้คือ
อยากรู้
ต้องสร้างร้านต้นแบบขึ้นมาก่อนว่า
ลองอยากรู้ตอนนั้นสมัยนั้นไม่คิดว่าจะเป็นร้านต้นแบบเพราะเราก็ไม่คิดว่าเราจะขยายแฟรนไชส์
เราทำได้ไหม ยังไม่เรียกยังไม่รู้ว่านี่เขาเรียกว่าร้านต้นแบบเอาเป็นว่าฉันอยากทำแบบนี้
ยังไม่รู้ละ อยากทำนะเราลองดูเพราะเราเห็นโอกาสทางการตลาดมาแล้วนะครับก็ไปเช่าที่ในหมู่บ้านนักกีฬา
อืม อืมอืม อืมอืม
กรุงเทพกรีฑาแล้วลองทำดูโอ้ช่วงแรกนี่นะครับเผชิญปัญหาหลายอย่างเลยนะครับขาดทุนย่อยยับมากนะครับ
อืม อ๋อเหรอโอ้นะกว่าจะเป็นเถ้าแก่ได้นี่มันต้อง
เพราะว่าหนึ่งเอาอะไรหลายอย่างมารวมกันนึกว่าจะดีลูกค้าไม่เข้าใจไม่รู้มันทำอะไรบ้างไอ้ห้องเนี้ย
เยอะไป
มันเยอะไปสองก็คือเวลาเราพอเยอะเราก็ขึ้นป้ายบอกเยอะๆโอ้โหป้ายเต็มเลยนะครับปรากฏว่าป้ายทุกอันมันเต็มไปหมดว่ามันเบลอ
อ่า อ่าอ่า
ลูกค้าก็ไม่เข้าใจอีกสรุปลูกค้าก็จะใช้บริการว่าป้ายอันไหนใหญ่ใช้อันนั้นน่ะเยอะสุด
อ่า อ๋อ
ไอ้พวกขนส่งไปรษณีย์จุดรับชำระเนี่ยอาจจะมาใช้เยอะหน่อยที่เหลือไม่มาใช้เลย
อ๋อ
ระบบในร้านนี่กลายเป็นเรื่องยุ่งนะครับเพราะโจทย์เราบอกเราใช้พื้นที่แค่พนักงานน้อยระบบต้องดีจริงๆ กว่าจะทำซอฟต์แวร์กว่าจะพัฒนาระบบขึ้นมาได้นี่ก็ใช้เวลาอีกเป็นปีเหมือนกัน
ด้วยสาเหตุนี้จึงทำให้วินเซนต์มันเน้นในเรื่องของการใช้ไอทีและเครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยในการทำงานเพราะต้องการลดกำลังคน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าธุรกิจบริการเนี่ยถ้าเรายิ่งลดคนลงไปได้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยจะยิ่งควบคุมได้ง่าย
อืม แต่ต้องสร้างมาตรฐานของกระบวนการทำงานให้แข็งแรง
ไอ้หลังบ้านนี่แหละแพงตอนเราทำครั้งแรกที่จะต้องทำให้มันแข็งแรงนะครับ
อ่ามา